น้อย
เลิศ
หมดแล้วลูกเพิ่นให้บักหลายเลย
กล้องเขาหน่อยขาแม่ป่ะเนี่ย
แม่สิขาลูกได้บาดนี่
อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยค่ะ
เรือตรม
วาย
ตั้งไม่ไกลๆนะ
เอาสกัดมานั่งนี่เอาขึ้นมาให้ขึ้นมา
เพชรจ้าให้มึงหนูสวงไง
เพชรตายเปล่าเอาข้ามครับ
เพชรตายว่าเอาเรือไหมขาบ่ นี่เราจะกำลังกินข้าวค่ะ เพราะว่าสกายมาแรกเสด็จฟังบัวร้อยบ่ครับบ่
จับตำหมู
เนี่ยบูลลี่คนอื่น
จะว่าใครไม่หมดโก อันนี้พี่น้องจี้ดังหมูจำกัน
ว้าอยู่ดีกับไปแม่
อันนี้ยังบ่
อยู่ดีไปถาแล้ว
ดังหมู ซอสจูไง
เอาแม่แกงคืนพี่อุ้ยแกงคืน
หมาคือเรียกมาเขียบนี่
เอา
มึงจะมาเขียบเนาะ
ไม่
ต้องตายตีเหรอ
คุยกันคุยดัง
เนอะ
บ่แม่นอันนั้นติชมพู่ปาดคืน
อืมแบบเดียวกัน
ชุ่มไปคือเปิดเข้าไป
เราไปไหนมาจากบ่อแตงโม
อุ้ยอร่อยบักอุ้ย
มาหอดจอดทางไหนยะโสธร
เมนูขอบักนาวเปรียงหนึ่งหน่อย ขอมะนาวหน่อยเปลืองหนึ่ง
บอกสกายกินเยอะๆหนาวประจากข้างนั้น
มีปอก ตาตีข่อยครับวันนี้ตี
มากันสี่คนแต่รู้จักแม่แซมอินฟูทันหนึ่งเลยนะนี่ <laughs> แมนค่ะ
ไม่ใช่แล้วเป็นคนดังเลย
พี่ปูเปียวก็พูดเกินไป
พี่ก็พูดโทษ
แม่แค่ขับรถให้แก๊ปนั่ง พูดหัวความบักคักขับรถให้แก๊ปนั่ง
เอามากินแบบ
คือไม่กินเนื้อ
ไว้แรงมาก
จริงไหม
จริงค่ะ
แม่เธออยากกินไก่ แม่อย่าลืมไก่เด้อ บอกเขาสั่งแล้ว
แม่ฟักไก่ไม่ให้มันหนูถั่ว
ยังอยู่ค่ะ
ฟักไก่ไม่ให้มันหนูถั่ว
แม่แซมเป็นทุกอย่างใช่ค่ะ คนขับแก๊ปก็เป็นมาแล้วนะ แม่เอาหน่อยเถอะนะฮะ
มากินข้าวกันเด้อพี่น้อง
บักหลายุรีกำลังไปจ้าโอ้
มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า ยูริอัน น่าจะหอดก่อนเฮาอยู่เพราะว่าน้องอยู่ร้อยเอ็ด
อันสกลอยู่ไก่บ่พี่อุบล
ไกลแล้วเนาะ
ไกลอะ
สกลอยู่พี่อุบลอยู่พี่
ซ้ำๆเฮาบ่ค่ะ
บอกเขาไก่เขาไก่กว่าพอเขา200กิโลนึงเด๋เขาแลนแล้วมันทำไง
สกลไกลกว่าเด้สกลมัน
เขาต้องลัดเลาะเด้สกุลนะ น้ำอุ่นอ่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ กินน้ำเนยมากนะคะ อีแม่ล้อเพชรเป็นแซ่บๆสกายกินข้าวให้
แม่ฮักโอนตังมาให้10,000ไปซื้อชุด
ปาด
อ๋อ ขอบคุณนะ
เรื่องก่อน
ขอบคุณครับเดี๋ยวได้ชีคลิปไปตกใจเบิด
ปาด สิอ่อนได้พี่
พูดเรื่องก่อน
โอนเงินมาให้ตัดชุด10,000
อืม
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะสกาย
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณแทนพี่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับผมคุณแม่ฮักจากเกาหลี
เอามาดื่มนะมาดื่มนะเอามาดื่มมาแล้ว
ครับผม เป็นเงินตัดสูตร
ป้าสะอ่อนให้
คนดังใน TikTok ไม่มีใครเหมือนแล้วไม่เหมือนใครขับรถให้แก๊ปนั่งแถมยังต้องจ่ายเงินอีก
<laughs> ไปเติมน้ำมันด้วยได้พี่น้องไปเติมน้ำมันพร้อม
สกัดลงมาครับผม
จัดไป
ตามมา
อึ๊บ
เออเห็ดแสบอยู่
การสิเฮ็ดคลิปเด้อ
โอ้ตำบักหุ่ง
เลิศ
แต่จะมากวากความ
ตำบักหุ่งใส่บักกอก
เลิศ
บักกอก
มากวากน้ำทงเนาะแม่งั้นนี่
แล้วข้าวเหนียวคือจังยาขอบคุณค่ะแม่
เอาน้ำ
คือจังยาให้ได้กินนะพี่
ครับครับ
ง่วงยัง
เอาไก่ตายหง
พร้อม
เอาสมพัก
ยังไม่ได้
อุ้ย
แม่บัดนี้แม่
ส้มพัก
เอาเส้นจานเดียวกันเดี๋ยว
นี่
ไม่หมองว่างแล้ว
เอานี่ปน
นี่
ปน
แม
เพิ่นกิน่เป็น
บัดนี้
สมผักกินฮอตป้นฮอตกินเป็นกินเป็นแม่
มักเลยสมพัก
ขอบคุณค่ะแม่
เอามาปอกปนนะ
อุ้ย
โอ้ยเอาจานซ้อนกัน ที่ได้หลายคนในหัว
แม่มันเลิศ
เออ
โอ้
มันเลิศแม่มันเลิศ มาอีกมาอีกเอามาอีกขวดนั่น
วิ นี่แม่เอาไว้อีก10ถ้วย
เออ
หรือเอาซ่อน
เธอถึงขุนราคาคุณ
หนูบ่ถือ
อุ้ยอะ อุ้ยอายหิวคักวะ
หิวครับว่าขอหยัดบ่บอกด้วยจ้ะหิวไม่แซ่บกับหิว
อยู่ในช่วงไม่พูดคุยนะคะ
เนี่ยสู
ไก่อย่างเมีย
แม่เหมียวหยอกกันสิ
ล้มล้มล้มพันปี
มันคือกินของอยู่หน้าเนี่ย
ที่ดีเลิศ
เว้าพร้อมกันว่ามาเด้อกินข้าว
เลิศไหม
พัดพี่ เหมือนกินข้าวบ้านยายเลยอ่ะชอบ
กินดามูกีป่ะ
ฮะ
ดามูกีแซ่บด้วย
ดังมูกี
ยังก่อน
ดังมูกี
ดามูกี
ลาบหมูกี้เป็นแบบใด
ดังหมูไหม
ดังหมูกี้
กีไหมแซ่บเลยเกลือกัน
บูลลี่ไปดีๆ
นี่ก็กินอยู่เฮี้ยน
ทั่วจอดหน้าบ้านเด้อ
กินอยู่หน้า
อืมว่าแม่
มาเลยค่ะ หน้ามาได้กับโจ
ตำบักหุ่งไหม หนูไม่ได้กินแบบนี้นานแล้วเพราะว่า
ไก่น้ำ
อยู่ในเมืองเขาจะตำอีกแบบนึงนะพี่แต่ว่าหันเป็นผู้เฒ่าอืม
ไก่น้ำอะไรน้ำ
ดีเลิศ
อืม ไม่ทราบไม่ความหอนเมน
ฮะ
ไม่หอน
แม่แซมเจ้าสิมี เจ้า สิมีแฟนท่านใดลูกเจ้าหลายคนเจ้าเห็นบ่มื้อนั้นคนลูกลูกชายอยู่หลีเจ้า
เมื่อไหร่มันยังแจ้งไปหาผู้บ่าวเด้อ
มื้อใด
บอก
ป๊าด
อัน เข้าบ้าน อัน เขามาผู้สาวซ้ำหน่อยอ่ะไปร่วมยูรีแล้วอันเขาถามว่าเจ้าน่ะไปไสเขาเริ่มมันยังแจ้งไปหาผู้บ่าวเขามา ผู้สาวกันร่วมลูกชาย
ครับครับแมวให้
เขากรี๊ดว่าสัน
อืม
ข้าวหมดข้าวไหนข้าว
อืม พออยากใส่มือแล้วค่ะเด้อ บ้านบ้าน
ถ้ากินแบบส้มตำต้องกินอันนั้นไม่ค่อยอร่อย
กินอะไรไม่ถูกใจ
กับเส้นแบบ
เขามีขออันเขามีอัน แนวอันตบท้ายด้วยจ้า
เออพี่
ของชมพู
<laughs>
ผม
ด้ามหมูเก็บตำพุง
อุ้ย จับพะเยาวะพี่พักกี้
ถึงปะ
กินครับเอาครับ
เอาเอาฮะ อันเนี้ย
ทำมาเลย
ไม่ได้ครับ
ฮอตบ่พี่ไก่เอายังบ่
ครับฮะ
ร้อนมั้ง
เอานี่บ่
อยากกินไก่ที่แม่เฮ็ดอันย่าเฮ็ดยามไปหน้าแม่เราเอาเราหมักเราเอาไปเกลี่ยหมักแล้วย้ำย่างมันสิเค็มๆนัวๆแม่ไก่ย่างเราเฮ็ด
เดี๋ยว อันฮอตเยอะนะ ฮอนฮอนฮอน
ฮอตพี่
ดีๆ
เอาอยู่บ่ต่ำนี่ มาครับก็ต่ำ
ไปประกอบความ
พี่ดอกมากินข้าวน้ำกันเด้อ นะครับเอาเป็นเนาะ
มือสั่นเบิด
สกายกับแอนนี่กินเยอะๆเหมือนยูริมาใหม่
ใช้มือแซบจ้า
หึ
ใช้มือแซบจ้า
โลค่ะ แม่แช่มเลี้ยงลูกดีแห้งค่ะ
มาอย่างไหน
มา อย่างเนี้ย ชื่นชมแม่แซมน้องอุ้ยไอ้ป๊อกกี้ดูแลเด็กๆดีมากขอบคุณนะคะ มาเลี้ยงลูกเลยพี่น้อง เล็กน้อยแกล้งแต่เฮาเดี๋ยวพี่น้อง
นี่เลย
นี่ตัวหนึ่ง
พี่สกาย
เลี้ยงน้อยนี่ จะเอาไปปล่อยลงโกสุมอยู่จักมืออยู่ขี่ผ่าน
เอามันหมดแล้วหรือเปล่า อยู่ที่โกสุมนะ
ยังมีอยู่ วนอุทยานโกสัมพีบ้านน้องสกาย
ฝากแม่ตัวนึงอย่างทางก่อนเลย
ฝากแน่
อืมเนี่ย
โอ้ยมันบริเวณด้วยแต่ของ
เจ้าหันแหละบ่ให้น้าข่อย
โอ้ยบูบอก
อย่ามาให้การกินเขาวะ
เล่นเบิดบ่ด้วย
อืม เล่นเบิร์ด
เล่นเล่นเบิดบ่
ข้างอยู่แค่หัวกับข้างอยู่แค่หนังกงเล็กเนี่ย ข้างแค่กงเล็ก
กินข้าวเหนียวปะนี่ฉันสิบ่อยากนอนติดหามนอนนะคะ
สุดๆแม่เอ้ย
สับก็ได้ห้องมันหมายก็บอก
พวกหัวสี่คน
เขาไม่ได้ เขาพิธีมีบ้านอยู่ดี จะเป็นอย่างเด้อ
ก็เป็นละโอ้ย
อีปักเปอร์
เขาต้อง safety first ค่ะ
นี่เออ เป็นอย่างก็มักหยอกยับกินเขาฮะ ตีจูมดังนะ
อยากกินเนาะ คุยเนาะ ของหวานนะพี่น้องตบท้ายสังขยา
<laughs> คุณแม่วันเพศวันไรแมงวันให้เฮาขนาดเราเหลียวเบิ่งเฮาแล้วก็ไรแมงวันไรแมงวันแทนเฮาแล้วว่าเราลืมโต
ดีเลย
น้องแอนนี่กินหลายๆเห็นบอกแอนนี่กินหลายๆเอาเข่ามาจากตีบใหญ่ๆนะแมวดึกเส้นแอนนี่แน่แม่เอ้ย
ดึก อืมพี่กายกินหลายๆพี่ หนูกินแล้วรอบนึงพี่กายยังไม่กินเลย
ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ สังขยานะพี่อุ้ยเนาะ
จำบอก
น้อยแต่คนอื่น
วิถับพานอันนั้นร่างอันนั้นแม่จอดที่เดี๋ยวแม่อยากต้องกินของหวาน กินแล้วสดชื่น เราอาจจะต้องซื้อเสบียงเข้าไปอยู่นะเพราะงานเลี้ยงเขาอาจจะมีแต่ข้าวให้แหมแต่ จะมีของขบเคี้ยวกุ๊กกิ๊ก ซื้อยาอมไปเผื่อเด็กๆด้วยให้น้องยูริด้วย
ถ้าเป็นลูกข่อยเด้อข่อยสิขี่รถนั่นไปสู่จังหวัดเด้อ
<laughs>
ถ้าเป็นลูกล่าแล้วสิขี่รถไปนั่งทุกจังหวัด
เมื่อยเมื่อยเด้อแม่เด้อนั่งรถเนี่ย
ใช่ไหมแม่
บ่ให้ลูกเต้ามีอิสระจังเม็ดตน
<laughs>
เอาข่อยบ่ได้ไปฟอเด้อข่อยตามไปเบิ่งเนาะ
นี่
อืม
กินละ
แล้วมาแม่
นั่งยิ้มเบิ่งลูกเต้น ใจเนาะ นั่งยิ้มเบิ่งลูกเต้นรอ
อีหลีแม่เป็นตาอ่อนซ่อนแท่นพอแท่นแม่เด็กหน่อย เห็น เห็นเด็กๆมี FC ลูกเพิ่นเก่งซุ่มหนูกับอ่อนซ่อนเนี่ยแม่
ขายแค่หมูได้หนึ่งของแสบ
บ่ได้มีเอามา
ไม่เอามา
เซรั่มค่ะแสบหยอดใส่
อุ้ยไก่นวลเลิกอีหลี ไก่คุณแม่
จะได้ดูไลฟ์เด็กๆไหมคะวันนี้พี่ป๊อกกี้ไลฟ์นะคะ
ได้เบิ้งแหละอยู่พี่น้องแต่อาจจะแบบจำกัดนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นงานแบบ private party จริงๆเขาไม่ให้ไลฟ์เลยค่ะแต่ว่าได้ขออนุญาตเขาแล้วเขาก็เลยว่าถ้างานไลฟ์เฉพาะบนเวทีได้ไหมให้เห็นเฉพาะศิลปินไม่เห็นเป็นบรรยากาศงานข้างล่างเงี้ยค่ะ
บ่เห็นเด็กน้อยอะคือบ่มาเห็นนั่น
เพราะว่า มันเป็นงานสำคัญของเขาคือเป็นงานครบรอบ20
อันนั้น
ปีของบริษัทเขาเลยเป็นงานวันเกิดเขาเลยงานใหญ่
บ่ให้เห็นคนข้างล่างนำแหมเนาะ
ว่าให้เห็นเลย เห็นแต่นักดนตรีแฟนแม่แซม
อืม
ไว้ถ้าดอกสกายโอ้ย ให้แม่ได้มีโอกาสแน่ ถูกปิดกันปานว่า Facebook ปิดกันให้ เมื่อสิมีแฟนดอกพี่น้องเอ้ยลูกหลาย แตกโอดๆอยู่
ใช่แล้ว
แฟนแม่แซมคนไหนนอจ่าพนะ
หลายคนอยู่พี่น้อง
แฟนแม่แซมจินตนาการ
หลายมื้อ ก็ยังคอยโพสต์เห็นบอกครับ
คอยมากไปก่อนจินตนา
<laughs> ไปกินนั่งกันเอาเขาไปแฟนข่อย มันก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีความสุขเดพี่มีความสุข
ฉันรู้สึกว่ามันมีความสุขนะเธอ
หนูเคยชอบมาริโอแล้วหนูก็
อืม
ตอนนั้นน่ะหนังสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักหนูคิดว่าหนูเป็นใบเฟิร์น
เออนานเห็นบ่แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วเธอคิดเอาว่าใครอยากเป็นแฟนใคร
แต่ว่าเป็นใบกล้วยไปก่อน
ไม่ใช่ไก่
คุณ แผนกเบ้าหาคน
มาพลอยแต่เขาเด้
ผม อันนี้แกงไก่ก้อนเดียวหมดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันมาแต่แบบเชิญมาแต่ปีดก
ก็จะมีปอกเนี่ยบอแล้วมากกว่าเบนแล้วก็คิดเอา
ไอ้เต้าลิงน้อย
ว่าเขามาก
เขามาขอยี่เลย
เขาเราไม่ได้อยากจังเมีย
เขามาขอยี่เลยเขาจะใช่ไหมเบิ้ง
โอ้ยแม่งฝูงบินต่ำกับอยากกินน้ำเฮา
เขาไม่อยุดินเนาะนี่หลีเหมือนเขาเจ้าปลูกเองอยู่ได้พี่น้องมันเป็นแบบว่าเข้าสัมผัสได้ถึง
แม่
กลิ่นไอของการดำและเกี้ยว มาตำหูแบบแรงลงทุนนี่เหลือ
มันได้กินบักกอกมัน
ต่ำน้ำไห้ไหม
ไก่ย่างกับน้ำไฮ ลาบกับต้มน้ำอันเฮี้ยนงานเลิศเลิศได้บรรยากาศ
แต่มันแมงมันว่าเป็นใจแห้ง
พุงบินตำ
ช่วยกันพี่น้องสกายสายเบรก ยี่หลีพี่น้อง เหยียบเบรกซอยแม่แซมจะออกจากขอนแก่น
กำปั้น
เขาขี่รถตีโค้งโค้งนะครับแม่โค้งนะครับแม่บกล้านอนเห็นแม่ขี่รถบกล้านอน
ข้าไม่ฟาด
คนเคยขับรถ
ฉันนะครับเลยที่สุดแล้ว
โค้งนะครับแม่โค้งนะครับ เบิดทางอยู่
ใช่ครับรถที่สุดแล้วรอดฟอร์ดแตกกับฉันนี่แหละครับปาโด
ปลอดภัย
โอ้ยคืนนั้นหนูยังจำได้200
อะไร
คอยก็พี่เอปอก
พูดเลยครับ
มันอื่นเหยียบ กลับบ้าน
บอแม่
ตัวยานให้ กลับมาเอาไปเหยียบไฟ
<laughs> ตามไปไงแต้มเมือง
อันนั้นเอาทิ้งเลยใช่ไหมพี่ กล้วยอันนั้นอะ
อุ้ยน้องขึ้นจีบถามไอ้แซมเบิง
เอาเหรอ
นอนลมลุกเหรอ
ฉันมีรูปหลักฐาน ตอนเช้าจะมา เอารถไปส่งอุปกรณ์ส่งชุดจำมีมันเลย ทำไรน้อง
น้อง
คือเก่า
เหรอหนูนึกว่าเอาทิ้งแล้ว
ไปกินของหวานของมาจิ๊บมาแจ้จังเลย
นี่แม่ สังขยาใบเตย
วันนี้ ผลไม้ สกิจะ มากินไหม
สกายเอ้ยบะแมนแอนนี่กิน
เออ
นี่
นี่ก็กระบติบอยู่แล้วนี่
เอา ให้กินเครื่องนี่ทำว่างันฉันว่าให้ขึ้นรถไปนั่ม
นี่
กินหลายๆแน่
ต้องกิน
เอาที่เปิดฝาหามเลย
ว่างานว่าให้ร้องเพลง
แม่ล้างมืออยู่ใส่แม่
คืนนี้ พี่หลี
แม่บังคับกินของ
ล้างขวดนี้ก็ได้
ต้องกิน นะคะ ต้องเอานั่งไปกินข้าวซุมื้อเขาต้องบังคับนางบ่งั้นเขาสิแบบว่า บ่เบิ่งชุดไห้บ่ไห้ร้องเพลง
มันยังฟอแกไปจับ ฉันเพแมวควรมันเข่าดังฉัน นี่
มันหนามั้ง
<laughs> อุ้ยแมวหน่อยสัว น่ะคือปอกกี้ให้
ไม่เรานายจะควงบ๊อบเพลงยัง
หนูเคยเลี้ยงแมว เปอร์เซียแต่มันตุยไปแล้ว
เจ้าคมขืนแมวบ่
เออ
หนูกินอยู่บนรถแล้วค่ะ
ผมมาหาเสร็จ
ไม่ได้กินอีกนี่กินอันนี้อีกโอเคกับอันนี้นะคะ
ห้ามนะ บังคับลูกกินของขึ้นเองมา
วันนี้ว่าเขาเลย นี่กว่าที่บังคับอันนี้กับอันนี้บังคับมันยังฟอกกินเก่าว่านี่จอยกว่า
แอนโทเนีย
จอยกว่ามันไม่กินแคล โว้ยเบิง
เขาจะประกวดที่เวียดนามแล้ว
น้ำหนัก30พี่น้อง
เขาจะไปประกวดที่เวียดนาม
คนหนึ่ง
พี่กี้น้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ
32
53
มาแบ่งเอากับไปเอาแบ่ง
น้องกายหา 15แล้วเด้อ
เอากับไม่เสื้อไหม
มันแบงไหนก็ดีเนาะมาเนาะก็ดีพอแบง
เพราะจะว่าบอกถึงน้ำหนักตัวไม่ได้ไง
ของหนู 43
เยอะเสือกระดันสุด
เอาไปเลยค่ะ 10 โล
ปาด ปาดเอาไม่เสื้อมาแบ่งใส่ปอกกี้ ไม่ปอกจะไม่ได้ผัวจะไม่ได้ผัวเลยจะมาปิดปากเขา
ป๊อกกี้อย่างนั้น
จะไม่ได้ผัวเลยจะมาปิดปากของเขา
มาเอาของเขาแบบมันใน
มันไหนก็ไหน
ข้างในไปเลย
สาคีทั้งไหน
ป๊อกกี้แฟนสกาย เขาเปิดตัวกันมาขึ้น
คุณอันดีไซน์ สวัสดีคุณอันดีไซน์ด้วยนะจ๊ะกินอิ่มแล้วจ้า ปัดกับเขาอยู่ยโสแซ่บแซ่บพี่น้อง มีหอดปนมีหอดแกงมีหอดทุกอย่าง
เออแล้วก็มันจริง
ไม่เห็นโนดบ่อึดแต่สิเฮ็ด
ชอบต้มผัก
น่าสมผักสมผักเสียน
เฮโนดเลิศเลิศ
ผักหอม
เยอะเสือกระดันสุดอุ้ยน่ารักจัง
ใช่ปะ
ก็หนูกินข้าวแล้วไง
เลย
กินลงไปเยอะๆ
หนูกินอยู่
ไม่บอกจะอิ่มไป
บนรถไหน
เปลี่ยน
จะกินให้เจ้าดม
ตัดมาลูกมา
ฮะ
ไปกินเขาจะบ้องเขาจะรู้เออไม่อุ้ยไม่สั้น
<laughs>
ถ้ากินหากินเนี่ยกินลงโคตรแม่เขามาพุ่นนะ เจอวัดกล้องกับเสือ
หนู
เขา
เขา
ให้แกล้งกินซื้อลูกคุณหนูหนีสิ
อะ ลูกคุณหนูอย่างเขาจะกินอะไรสหาหนูนี่นาหนูกินมาแข้งเนี่ย เหมาะสมแล้ว
มันดีนะมันลดคอเลสเตอรอลในเลือด
ทุกคนรู้จักมาแข้งไหม ทุกคนรู้จักมาแข้งไหม มาแข้งอันนี้รู้จักมาแข้งปะ
แม่ตัวคนนั้นเลย
เออ
หมดเพื่อนน้อยค่ะ
ไปอยู่กรุงเทพ ไปกรุงเทพไปหาซื้อบักแขวงไหม
เอามาแค่มาแค่ไล่นั่นสิ
แม่มี
มาแข้งกับมาแว้งต่างกันยังไงอ่ะ
แม่มีมะแขวงไหม
บักเขียนี่
ใช่บะเขีย
อันนี้บักเขียน้อย
เอาบัก
แม่มันเขาว่ามาแข้ง
บ่แม
มันลายค่ะมัน่ลายค่ะ
แม่อันนี้มาแข้งมาแข้งมันบ่
บักเขียน้อยมันจะทำยังไง เอามาแข้งขม
นาน มาแข้งขม
นี่ น้องดาวนี่เลิศกว่า
น้องเดาเลิศกว่านี่
เจ้า เอ็นแต่พอเยกินแต่ว่าเคยกินมันขมขมบ่
นี่น้องเดานี่
น้องดาว
เคยกินกันหนา
ผักกระเดาผักกระเดาพื้นบ้าน
น้องดาวกับน้ำปลาหวาน
ผักกระเดาผักกระเดาเศร้าขม หวานเป็นลมขมเป็นย
แม่คนแม่
ขมจน
า
ขมจนนั่นย่างเดา
แม่นว่าแม่ มาแข้งนี่ขมบ่
แข่งผมก็ผม
พี่ลองชิมดู
ฟอกกี้ลองชิมดู
ไม่กิน
ชิมดู
มันไม่ขมเท่าความรักหรอก
หวานเป็นลมขมเป็นยา
เจ้าก็กิน
มันไม่ขมเท่าความรักที่มีที่พี่มีให้เขาหรอก
เว้ยเชื่อว่า
กระโดด วัน
ความรักก็เหมือนกับการกินมะแขวง
เอออย่ากินเขาซะก่อนอย่าสิเว้า
เอา
กินเขาได้หลาย
รู้จักมาแวง แกไอจ้า
ใช่ ใช่ครับมะแมงเออมะแข็งมะแข็ง
ก็หนูกินแล้วไงหนูกินบนรถไง
เขาบอกว่าแก้ไอเบิ้งเขาจะกินแก้ไอ
ไอ้บ่เห็น
คอยซิมให้เจ้า ป้ากินดิ อ้าปากกันเร็ว
ประมาณอ่ะ กินเข้าไป
<coughs> อ้าปาก บาบักเบนป้อนมันก็กินดีแท้บักเบนป้อนขี้กินขี้พี่น้องมันเท่าป้อนเอายังให้กินบ่กินบาดบักเบนหะนะ
มั่วจากคอนเสิร์ตเบ็ด
เอาขี้ไก่โปหยอดปากมันก็กิน
บอกกี้เบิ่งเอาฉันไม่ได้เบาเล่น
ชีวิตหะนะ
เพื่อนมานอนครับ
อีหลี
แม่เลย ให้บุญมาได้แซ่บ
ฉันอยากหัว
แม่ให้บุญมาได้ พาเราไปเนี่ย
ตั้งแต่อยู่เขาใหญ่เนาะ
พาเราไปทำบุญหน่อยค่ะวัดไหนนี่
มะเขือพวงพี่บันมาดีค่ะ แม่เอ้ย
หนูชอบขับรถแบบนี้มากเลยอ่ะ
<coughs> บออยากได้ไปทำคอนเทนต์ให้
หนูชอบนะ
ผม
คุณแม่จักบาทเนาะจ้าเร็วๆ สองป้าสองปันนี่10 ปีแล้ว ให้ยำป้อนเด้อ
ไม่ฟองมาไทยของขวัญจะไปครับ เร็วๆ
ขอสแกนหน่อยค่ะ
มาไทยของขวัญเสีย พ่อดูเรื่อง
อ้าวบังพี่หนาบังกันเลย
นางไม่ได้พ่อ
อ้าวบังเคยขับรถ
นี่ให้ก่อนถ่ายรูปมีฟองมาถ่ายรูปให้คอยถ่ายรูปนะคนมักรถเจ้า
รูปเป็นอย่างไง รูปท่ารูปเตียง
มันสตาร์ทจากไหนพ่อ
กำคัด
ถ่ายวิดีโอ
หนึ่งสองสาม กำคัดเออ
ถ่ายวิดีโอไปพ่อกัน
ท้ายแล้ว
ว่างไหมพ่อ ว่าง อันนี้ว่าว่าง
ต่อขึ้นต่อลงกันสิแหม คือจังขับเอ็มสันเออ
ว่างเอามาถ่ายไปวิดีโอ
ท้ายแล้ว
มันต้องบิดมาก่อน
เนี่ย
เกสมาร์ทขับรถ
ไม่อุ้ยขอไม่นะไม่อุ้ย
เอาเจ๊
ไปต่ออะไรกันค่ะ
โอเคพอขอบคุณหลายๆไปแล้วบัดนี้
เอาปฏิไทยทุกคนเบิด
เอา ถ่ายถ่ายถ่ายครับ
มาถ่ายรูปกับคุณแม่หน่อยเด็กๆ
แม่มันยกกล้องไหนเร็วอ่ะแค่ตลาด